เราจะมาพูดคุยกันครับเรื่อง เดือนการฟังแห่งชาตินะครับ สร้างทักษะรับฟังลดความเหงาคนเมืองนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรครับ พูดคุยกับดร.สรยุทธ รัตนพจนาถผู้ร่วมก่อตั้งและผู้อำนวยการร่วมธนาคารจิตอาสาครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชงพลสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์แล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยู่ทางบ้าน โอ้หลายคนน่าจะอยู่ออฟฟิศแล้วครับผมครับ
ครับ
ครับท่านครับที่มาของโครงการนี้ครับเป็นมายังไงครับท่าน
ครับ โอ้ผมเชื่อว่าเมืองไทยตอนนี้นี่เรามีคนที่มีความทุกข์เยอะนะครับ แล้วก็จริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะทั่วโลกเลยเนาะคนมีความทุกข์เยอะเลยครับ
ครับ
แล้วก็สาเหตุสำคัญประการหนึ่งเนี่ยก็คือคนเนี่ยไม่รู้จักเข้าใจตนเองครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยตัดขาดแบ่งแยกจากคนอื่นเนาะ
ครับ
ถ้าเราไปดูออนไลน์นี่ไถฟีดดูนี่โอ้มีแต่คนทะเลาะกันเนาะ
ครับ
ครับผมหัวร้อนกันง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่แต่ในออนไลน์เนาะในบนถนนนี่เดี๋ยวนี้นี่บีบใครขับรถนี่บีบแตรกันก็แทบจะไม่ได้เนาะบีบแตรกันนี่ที่บ้านผมบอกโอ้ยมันจะไปบีบแตรใส่ใครนะไม่รู้เขามีปืนมีอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
คนเรามีความทุกข์เยอะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราตัดขาดแบ่งแยกจากคนอื่น ครับรวมถึงเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทางผมก็ร่วมมือกับทางคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำงานวิจัยครับค้นพบว่าโอ้ปัจจุบันนี้คนไทยนี่เหงาเยอะมากนะครับ
ครับ
คนที่มีความเหงาอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยประมาณสัก4 ใน 5 80%
โอ้
แล้วก็เหงามากถึงขนาดว่า
ครับ
มีความสุ่มเสี่ยงที่จะ อะไรมีความเหงามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งซึมเศร้าหรือว่าเบิร์นเอาท์นี่นะครับถึง 18% เลยครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับอะไรที่ทำให้สาเหตุคนเหงาขึ้นเหงาขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันฮะ
ครับก็ถ้าจะตอบแบบว่าตรงไปตรงมาส่วนหนึ่งก็คือว่าลักษณะ พฤติกรรมของคนครับบวกกันกับสิ่งแวดล้อมที่มันทำให้คนเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
อย่างเจ้ามือถือของเราเนี่ยครับมันถูกดีไซน์มาเพื่อดึงความสนใจของเรานะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆเนาะโซเชียลมีเดียหรือว่าข่าวเนี่ยครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเกาะติดสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราเนี่ยขาดความเชื่อมโยงกับคนตรงหน้าครับบางทีก็เพื่อนร่วมงานหรือเดี๋ยวนี้เนี่ยลองดูเลยครับบน BTS ในร้านอาหารแล้วก็ดีไม่ดีรวมถึงบ้านของเรานะครับเวลาคนนั่งอยู่ด้วยกันนี่ ดูกันหลายๆสกรีนพร้อมกันดูทีวีไปด้วยดูมือถือไปด้วยเดี๋ยวนี้คนกินข้าวนี่แทบจะไม่เห็นโต๊ะกินข้าวไหนที่คนไม่หยิบมือถือขึ้นมาดูนะครับ
ครับ
ครับ
ทุกโต๊ะกินข้าวมีคนหยิบมือถือขึ้นมาดู
อืม
มันทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวพฤติกรรมของทุกๆคนเลยครับ
ครับ
อืม
โอ้นี่คือสาเหตุ
ครับ
ส่วนหนึ่งของความเหงาที่มากขึ้นมากขึ้นนะฮะอาจารย์เขาบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งสังคมจริงๆ
อืม
สังคมโซเชียลนะฮะทำให้บางครั้งเนี่ยเราแยกไม่ออกระหว่างโลกแห่งความจริงแล้วก็โลกที่เสมือนจริงหรือว่าโลกออนไลน์อาจารย์ฮะ
ใช่เลยครับ แล้วไอ้เจ้าโลกเนี่ยครับ คือ เราต้องเข้าใจความจริงว่า
ครับ
โซเชียลมีเดียเนี่ยมันถูกดีไซน์มาเพื่อดึงความสนใจของเรา เพราะว่าความสนใจของเราเนี่ยมันมีมูลค่าเป็นเงินทองนะครับ
ฮะ
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปต่างๆ เนี่ย Facebook เอย TikTok เอยนี่มันชัดเจนมากเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือความสนใจของเรา
อืม
แล้วก็ถามว่าอะไรที่มันขายได้อะไรที่โซเชียลมีเดียชอบ ก็หลาย ๆ ครั้งก็จะคือความโกรธ หลาย ๆ ครั้งคือความเกลียด มันก็เลยง่ายมากเลยครับที่
ครับ
คนเนี่ยบอกว่าถ้าเราบอกว่าเรามีสังคมเรามีชุมชนอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมันจะเป็นชุมชนของคนที่คิดเหมือนเหมือนกันครับ
ครับ
เราจะไปอยู่ในกลุ่มเราจะติดตามเพจที่เราเห็นเหมือนกันนะครับ แม้กระทั่งสำนักข่าวเนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่ก็มีสำนักข่าวที่มันมีแบ่งข้างแบ่งอะไรนะครับ เราโดยมากคนส่วนใหญ่ก็จะตามสำนักข่าวที่ ส่งเรื่องที่เราชอบที่เราเห็นด้วยมาด้วย
ครับ
แล้วเราพอเราอยู่ในสังคมนี้เยอะเนี่ย เราก็จะอยู่ในสิ่งที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า echo chamber ครับ เราได้ยินแต่เฉพาะเสียงของคนที่เห็นด้วยกับเรา
ฮะ
มันทำให้เราเนี่ยตัดขาดแบ่งแยกจากคนอื่นครับ
ครับ
ครับ
มันเป็นสังคมแห่งการเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าพอเราเห็นหน้าเฟซบุ๊กใครหรือ Instagram ใครเนี่ยเรารู้สึกโอ้เขาดีกว่าเราเราก็ต้องหาสิ่งนั้นเนี่ยมาทดแทนหรือว่าทำให้เหมือนเขาด้วยใช่ไหมครับทำให้คนเดี๋ยวนี้เครียดขึ้นเครียดขึ้นใช่ไหมครับ
โอ้ใช่เป๊ะเลยครับ เพราะว่า อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันทำให้ เฟซบุ๊กแล้วก็อะไรต่างๆขายได้นะครับ
ครับ
ก็คือคนเนี่ยทำให้รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเราขาดเราไม่พอ เราต้องไปบริโภค เราต้องไปซื้อต้องไปหาเนี่ยครับ แล้วก็ไอ้เจ้าซื้อไอ้เจ้าคนที่ขายของที่ทำให้เรารู้สึกว่าเติมเต็มแบบผิวๆเนี่ย มันก็จะไปอยู่เนี่ยตามช่องทางออนไลน์ <laughs> แล้วเขาก็จะเสพสิ่งที่ก็คือความสนใจของเราครับ
ครับ ครับจะเห็นว่าโลกทุกวันนี้แหมจะบอกโหดร้ายมากขึ้นก็คงไม่ผิดนะฮะเกิดทั้งความเครียดและความเหงามากขึ้นมากขึ้นฮะแล้วการฟังล่ะครับ จะช่วย เติมเต็มในสิ่งเหล่านี้หรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
โอ้การฟังนี่เรียกว่าเป็นยาแก้เลยครับ เป็นแอนติโดตเลยครับ ถ้าถามว่าปัญหาหรืออาการของโรคนะก็คือความเหงาความโดดเดี่ยว ความทุกข์ที่เรารู้สึกว่าเราแบ่งแยกจากคนอื่น ยาแก้คือการฟังครับ
อืม
เพราะว่าการฟังเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ใกล้ชิดกันแล้วเราเข้าใจคนตรงหน้า จริงๆแล้วเนี่ย คนเราอาจจะแต่ละคนมักจะมองจากมุมมองของตัวเองนะบอกอ๋อเนี่ยทำให้คนตรงหน้าเข้าใจเรา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสื่อสารมันเป็นสองทางครับ
ครับ
เราเข้าใจคนตรงหน้า แล้วก็คนตรงหน้าเข้าใจเราเนี่ยมันไปด้วยกัน ถ้าเราเริ่มตั้งใจที่จะฟังเนี่ยครับ มันจะทำให้คนตรงหน้าเนี่ยเขาเข้าใจเรา เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าเราพอเราตั้งใจฟังเขานะครับ เราเข้าใจเขาเนี่ย พอคนตรงหน้าเราเขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟังเขาอะครับ
ครับ
มันจะมีพื้นที่ในใจเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะตั้งใจฟังเราเหมือนกันครับ
ครับแล้วโครงการนี้ครับเดือนการฟังแห่งชาติสร้างทักษะรับฟังลดความเหงาเมืองลดความเหงาคนเมืองครับกิจกรรมแนวทางของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
อ๋อครับ เรามีคนที่สนใจนะครับสามารถมาดูที่เว็บ เดือนการฟังแห่งชาตินะครับจะ search บน Google เนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็มาที่เว็บชื่อเว็บ listen.happinessisthailand.com
ครับ
นะครับข้างในเนี่ยจะมี ข้อมูลไว้เยอะแยะเลยว่าคนเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็สามารถมาเลือกแนวทางได้ว่าเราเนี่ยจะ ร่วมโครงการหรือว่าร่วมแคมเปญระดับชาตินะครับนี้ได้ยังไง เช่นนะครับถ้าเราเป็นปัจเจกเนี่ยครับพอมาถึงเว็บเนี่ยเว็บก็จะแนะนำให้ไปทำ quiz นะครับปัจจุบันนี้คนชอบทำ quiz กันมากเนาะไม่เฉพาะ
ครับ
Gen Y กับ Gen Z
อืม
ครับ
Gen X กับ Baby Boom นี่ก็ชอบทำ quiz
ครับ
พอเราทำ quiz เราก็จะรู้ว่าเราเป็นผู้ฟังแบบไหน
ครับ
พอเราเห็นร่องการฟังของเราอ๋อนะฉันชอบเป็นคนแบบฉันมักจะฟังแบบนี้ฉันฟังแบบนี้ได้ดี เว็บเนี่ยก็จะอธิบายเลยครับว่าอ๋อจุดแข็งของเราเนี่ยคืออะไร
อืม
และจุดที่เราพัฒนาได้เนี่ยคือจุดตรงไหนบางทีพอเราสนใจตรงนี้มันทำให้เราไม่ได้สนใจบางด้านเช่นหลายคนเนี่ยก็จะเป็นคนฟังที่ฟังเอาเรื่องราวเป็นหลักเนื้อหา บางทีอาจจะทำให้เราละเลยเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะครับแล้วก็ในเว็บเนี่ยก็จะแนะชี้ไปที่ว่าแล้วเราควรจะไปฝึกทักษะอะไรบ้าง นะครับมีแบบฝึกหัดเป็น e-learning อยู่บนออนไลน์สนุกๆครับผมแล้วก็พร้อมกับแนะนำว่า
ครับ
เราน่าจะไปทำการบ้านในโลกของความจริงยังไงบ้างเช่นไปฟังคนอื่นยังไงเนี่ยครับเป็นต้น
ฮะ
ครับ
เห็นว่ามีเกมฝึกฟังด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเกมเนี่ย อันนี้เป็นเกมที่พัฒนามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นเกมออนไลน์แล้วก็ปีนี้เราก็ผลิตตัวที่เป็นการ์ดเป็นกระดาษหยิบจับได้สามารถ
ฮะ
ซื้อหาไป ฝึกเล่นฝึกฟังครับกันในโรงเรียนก็ได้ในที่ทำงานหรือในบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อืมครับ
อืม
เมื่อปีที่แล้วผมเห็นว่ามีการจัดกิจกรรมนะครับให้คนเนี่ยสามารถที่จะมาให้จิตอาสาหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยของอาจารย์เนี่ยรับฟังในสิ่งที่เขาอยากจะบอกอยากจะเล่าอะไรแล้วปีนี้มีไหมฮะหรือว่าเราจะปรับรูปแบบกันยังไงไหมฮะเนี่ย
อ๋อปีนี้เนี่ยเราขยายรูปแบบมากกว่าเดิมออกไปเยอะมากเลยครับ
โอ้ครับ
ตัวกิจกรรมฝึก รับฟังที่ว่าปีที่แล้วเรียกว่า Listening Space เนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยมีองค์กรร่วมกันกับเราเนี่ยประมาณสัก30กว่าองค์กรจัดกิจกรรม91กิจกรรมทั่วประเทศทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดแล้วก็ออนไลน์ออนไซต์มีทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมีองค์กรที่แจ้งว่า จะมาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ย100กว่าองค์กรแล้วครับ
อืม
อืม
เรียกว่าขยายไปมากเลยครับแล้วก็คงจะหลายองค์บางองค์กรเนี่ยจัดเป็น10กิจกรรมเลยนะครับบางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าจะไปส่งเสริมเชียร์ให้ทุกวอร์ดทุกภาควิชาเนี่ยจัด
ครับ
เรื่อง กิจกรรมการฟังซึ่งน่ารักดีนะครับแต่ละองค์กรบางองค์กรนี่เขาก็อย่างเช่นเนาะ โรงพยาบาลอภัยภูเบศรเนี่ยครับเขาบอกว่าโอ้เนี่ยเราดีเลยเรากำลังมีโปรแกรมพัฒนาศักยภาพผู้นำของเรา70คนเนาะจากทุกวอร์ดจากทุกสำนักภาควิชา
ครับ
ครับ
อืม
เขาบอกเนี่ยช่วยเอาเรื่องการฟังไปหน่อยนึงเพราะว่ามันสำคัญมาก กิจกรรมที่เขาออกแบบมานะครับน่ารักมากเลยคือเขาจะให้ผู้นำ70 คนขององค์กรเนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เนี่ยครับ ปลอมตัวจริงๆก็คือ เปลี่ยนใส่ชุดธรรมดาไม่ใส่ชุดบุคลากรนะเนาะ
ครับ
แล้วก็เดินไปที่วอร์ดอื่นๆแล้วก็ไปฟังคนไข้ คือปกติแล้วเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราก็จะอยู่ในออฟฟิศเราใช่ไหมครับถ้าเราเป็นหมอกระดูก ตื่นเช้ามาขับรถไปที่ทำงานเราลงมาเราก็เดินไปที่วอร์ดของเราไปที่ OPD ไปที่ห้องผ่าตัดของเราร้อยวันพันปีเราอาจจะไม่เคยเดินไปที่ วิสัญญีกุมารแพทย์หูคอจมูกอะไรเลยอันเนี้ยก็จะผู้นำเหล่านี้เขาก็จะได้ลอง ไปในพื้นที่โรงพยาบาลของเขาเนี่ยที่เขาไม่เคยไปมาก่อนแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ไปคุยกับคนที่มาใช้บริการมันจะทำให้เขาเข้าใจคนที่มาใช้บริการจากมุมมองอื่นๆ ครับ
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 แล้วเราอาจใส่โจทย์ที่น่ารักน่ารักเข้าไปเช่นให้ไปถามถึงความฝันความใฝ่ฝันในชีวิตของคนไข้โดยห้ามใช้คำว่าความฝัน
อืม
ครับ
แบบนี้ครับมันก็จะมีอะไรสนุกสนุกที่คนเอาไปฝึกกันแล้วสู่เฮ้ยการฟังนี่มันไม่ยากนะเราเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ครับผม
ครับ
ครับทุกปัญหา
ครับ
ดีขึ้นได้ด้วยการฟังใช่ไหมครับเรื่องนี้ มีไทม์ไลน์อะไรที่เป็นไฮไลท์สำคัญไหมครับปีนี้สำหรับงานนี้ครับ
ครับผมเดี๋ยววันที่1พฤศจิกายนเนี่ยครับเราจะมีตัว kick off หรือการเริ่มแคมเปญนี้กันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
ครับ
ก็แต่ว่าต้องลงทะเบียนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เราก็รับเฉพาะผู้เข้าร่วมที่เป็นองค์กรก็คือเราอยากจะเชียร์อยากจะทำงานกับตัวคูณเนาะก็คือองค์กรที่อยากจะเอาเรื่องการฟังเข้าไปใช้ในองค์กรเพราะว่า ผมไปทำงานกับหลายหลายองค์กรมาเป็นร้อยนะครับทุกองค์กรไม่เว้นแม้แต่องค์กรเดียวเลยบอกว่าองค์กรเรามีปัญหาเรื่องการสื่อสารเรื่องการฟัง
ครับ อืม
หลายองค์กรบอกโอ้องค์กรเรานี่คนเก่งๆเต็มไปหมดเลยด็อกเตอร์สลสนี่แต่ว่าทำงานด้วยกันยากมากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่1เนี่ยเราก็จะมา
ครับ
kick off แคมเปญด้วยกันครับผม
ครับ
อืม
อืม
ครับ
ครับ
แล้วยังมีอีกไหมครับเรื่องของกิจกรรมต่างๆทั้งเดือนนะครับ ติดตามได้ไหมฮะจากไหนฮะ
ครับผมอ๋อครับผมสามารถมาดูที่เว็บ ความสุขประเทศไทยแล้วก็ข้างในก็จะมีเรื่องเดือนการฟังนะครับ listen.happinessisthailand.com ครับผม
ครับ
ก็จะพบว่าในนั้นเราจะ list กิจกรรมต่างๆที่ทางองค์กรต่างๆเนี่ยจัดไว้นะครับหลายหลายกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมที่เปิดให้สาธารณะเข้าไปร่วมได้ครับไม่ว่าจะเป็นเข้าไปเรียนฝึกอบรมหรือว่าเข้าไปมีประสบการณ์ตรง
ครับ
ของการที่เฮ้ยมันมีคนรับฟังเราจริงๆเนี่ยประสบการณ์มันเป็นยังไง
อืม
หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นอาสาก็สามารถไปเป็นอาสารับฟังได้เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอถามอีกสักคำถามครับอย่างกรณี Kick Off ที่อาจารย์บอกที่ต้องมีการลงทะเบียนแล้วถ้าสมมติคนที่อยากติดตามครับสามารถติดตามได้ช่องทางไหนไหมครับมีออนไลน์หรือว่าใครที่ไม่สามารถไปร่วมงานตรงนี้ได้ครับ
อ๋ออันนี้เนี่ยไม่ได้คือเราเน้นด้วยการที่เราเน้นประสบการณ์ตรงนะครับในงาน Kick Off เนี่ยเราไม่ได้มีจัดไลฟ์ออนไลน์แต่ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวมีอะไรติดตามออกมาครับผมแล้วก็จะมีช่องทางมีคำแนะนำเลยว่าถ้าสนใจอยากจะไปร่วมกิจกรรมเนาะหรือสนใจอยากจะจัดกิจกรรมของตนเองเนี่ยทางเราเนี่ยสามารถให้คำแนะนำได้ว่าถ้าเกิดจะไปจัดกิจกรรมในองค์กรเนี่ยโดยที่และจริงๆส่วนใหญ่ไม่ต้องใช้งบประมาณใช้เลยนะครับสามารถจะจัดได้เนี่ยทางธนาคารจิตอาสาแล้วก็เครือข่ายสุขภาวะทางปัญญาเนี่ยยินดีที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาครับผม
ครับ
ครับ
ท้ายนี้อาจารย์มีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ครับผมอ๋อตามชื่อแคมเปญเลยนะครับที่เราเชื่อว่าทุกปัญหาดีขึ้นได้ด้วยการฟัง ลองนึกถึงปัญหาเราในชีวิตครับอาจจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางความสัมพันธ์ปัญหาทางรวมถึงปัญหาใหญ่ๆทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาการเมืองครับ
ครับ
ทุกปัญหาดีขึ้นได้ด้วยการฟังก็เชิญชวนมาฝึกการฟังกันครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณทรงพลคุณณัฐพงศ์แล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับดร.สรยุทธ รัตนพจนาถผู้ร่วมก่อตั้งและผู้อำนวยการร่วมธนาคารจิตอาสาครับ
ครับ